อยากจะขายฟิกเกอร์โมเดลต้องรู้อะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียกว่า ไม่ใช่การรีวิวนะครับ จะเป็นการแชร์ประสบการณ์อันน้อยนิดของผมแล้วกัน วันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่แปด ของ Figure to the Moon นะครับ อยากจะขายโมเดลเราต้องรู้อะไรบ้าง ก็เรียกว่าจะมาพูดคุยให้ฟังกันละกันว่าแบบว่าถ้าคุณสนใจอยากจะเป็นพ่อค้าขาย โมเดลอย่างเงี้ย คุณควรรู้อะไรบ้าง แล้วก็ ควรเตรียมตัวยังไงนะครับ ถามว่าทั้งหมดที่ผมจะพูดวันนี้ ต้องรู้ไหมก็ไม่รู้ก็ได้ แต่รู้ก็ดีกว่า เรื่องแรกที่อยากจะให้รู้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของล็อตนะครับล็อตหมายถึงอะไร หมายถึง อารมณ์เหมือน ตัวแทนจำหน่ายครับ ว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายจากประเทศอะไรนะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่เริ่มสะสมมาสักพักหนึ่งหรือว่า สะสมมานานแล้วก็จะรู้ว่าล็อตที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือล็อต Japan นะครับ ทำไมต้องเป็นล็อต Japan อันนี้ก็พูดยากเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของ คุณภาพในบ้านเขาแล้วก็แอนิเมชันที่ผลิตจาก ประเทศเขานะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายล็อตไป ก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้มันควรจะรู้ไว้บ้างนะครับ ว่า ถ้าอยากจะขายจริงๆอ่ะเราควรจะ ขายล็อตไหนนะครับ ถามว่าเราต้องขายแต่ล็อตของญี่ปุ่นเลยไหมก็ตอบว่าไม่จำเป็นนะครับ บางทีเราก็ขายล็อตของประเทศไทยก็ได้ เขาจะเรียกว่าเป็นล็อต ดี ที บ้านเราก็จะเรียกว่าล็อต ดีมทอยนั่นแหละ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของ การรักษา กล่องของโมเดล พูดถึงเรื่องนี้หลายคนอาจจะงงว่าแล้วกล่องมันมีผลอะไรกับการซื้อขายเหรอ บอกเลยว่ามี ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะ อ่าอย่างเช่น สองงานเนี้ยที่เห็นก็คืออีกงานหนึ่งจะเป็นงานของเป็นงานกล่องของบานเนสโต อีกงานหนึ่งก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเลย ก็เลย เป็นแคนดิเดตในวันนี้เหมือนกันก็คือเป็นงานของ Figuarts Zero ซึ่งกล่องสองกล่องเนี้ยก็จะต่างกันนิดหน่อยๆ เพราะอะไร ก็เริ่มจากกล่องของตัวนี้ก่อน นี่ เราจะเริ่มที่ล็อตนะครับล็อตตัวนี้จะเป็นล็อตของ ฮ่องกง ต่อมาก็คือสภาพกล่องนะครับ ซึ่งสภาพกล่องเนี่ยมีผลต่อการซื้อขายระดับหนึ่งเลย อย่างเช่นถ้า ต่อให้เป็นมือหนึ่งนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมได้เป็นมือหนึ่ง แต่ว่านี่ถ้าคุณดูสภาพกล่องดีๆ มันจะ ค่อนข้างที่จะไม่สวยนะ คือกล่องอ่ะเป็นอะไรที่ นักสะสมบางคนอ่ะค่อนข้างที่จะ sensitive กับเรื่องนี้นะ อย่างเช่นถ้ากล่องเป็นรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะ ไม่อยากได้แล้วเขาอยากได้สภาพที่มัน สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะขายอ่ะ ก็จะมีอยู่สอง choice ที่เขาทำกันนะ ก็คือการที่ไม่ยุ่งกับกล่องเลยเพื่อรักษาสภาพให้มันดีที่สุดกับอีกอย่างหนึ่งก็คือการแกะเช็ค ทำไมต้องแกะเช็ค ต้องบอกก่อนว่าคือโมเดลอะต่อให้มันเป็นมือหนึ่ง มันก็จะมีโอกาสที่มีตำหนิตั้งแต่จากโรงงานนะครับ ซึ่งถ้าเราแกะเช็คก่อนอะเราก็จะสามารถ มีรูปอ้างอิงได้ว่า รอยตำหนิต่างๆอะมันมาจากโรงงานจริงๆ ไม่ใช่เกิดจากเราที่ขนส่งแล้ว เกิดเป็นตำหนิขึ้นมาอะไรแบบนี้ ฉะนั้นกล่องเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยสำหรับการที่ราคาสินค้าคุณอาจจะ ลดลงได้นะครับ ถ้า สภาพมันไม่ดี อันนี้คือกล่องของบันเบสโตนะครับ ต่อไปเราจะมาดูของฟิกูอาร์ตบ้าง กล่องนี้คือกล่องของฟิกูอาร์ตซีโร่ซึ่งกล่องนี้เป็นของตัวเนซุโกะนะ ผมหยิบมาแค่กล่องเดียว หยิบสองกล่องมันอาจจะเต็มจอไปหน่อย นี่คือกล่องของมันนะครับ จะค่อนข้างที่จะ ดูมีราคาตามสินค้าที่เขาขายนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเทียบราคาสองตัวเนี้ย อันนี้ก็จะแพงกว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลย และอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือมันจะมีกล่องน้ำตาล ซึ่งในวงการนี้ก็คือว่าต้องเก็บ กล่องนี้ด้วยนะครับ ถามว่าเก็บแค่กล่องนี้ได้ไหม ก็เก็บได้ แต่ว่าหลายคนก็ต้องการกล่องน้ำตาลอันนี้ด้วย ซึ่ง หลายคนก็เรียกว่าเป็นกล่องน้ำตาลแหละ เพราะมันคือกล่องขนส่งเฉยๆอะแต่ว่า ก็ต้องเก็บ ยิ่งถ้าเป็นแบบงานเรซินตัวใหญ่ๆอะยิ่งต้องเก็บเลยอันนั้นอะ จะทิ้งไม่ได้ต่อให้สภาพมันจะดูเยินแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องเก็บไว้ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของกล่องนั่นเองนะครับ ต่อมาจะพูดถึงเรื่องที่สามนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ แพคเกจจิ้งแล้วกัน ต้องเข้าใจว่ายุคนี้มันจะซื้อขายออนไลน์กันมากขึ้นเรื่อยๆเนาะจึงเลี่ยงยากอะที่เราจะต้อง ซื้อขายออนไลน์แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ ฉะนั้นโมเดลนี่แหละที่เป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะจุกจิกมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยกล่องสภาพต้องดีสองตัวโมเดลต้องตำหนิน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ มันจึงทำให้การขนส่งพวก figure โมเดลอ่ะ ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากพอสมควร ฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำก็คือการ แพ็กเกจสินค้าก่อนส่งให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าให้แนะนำก็คือหนึ่งกล่องที่คุณ กล่องไปรษณีย์ที่คุณส่งอ่ะขนาดต้อง ค่อนข้างที่จะพอดีกับกล่องโมเดล แล้วก็การที่ ห่อ bubble กล่องด้วยนะครับ ยิ่งคุณห่อตรงมุมของ กล่องอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบไม่เป็นรอยเงี้ยยิ่งดีเลย หรือถ้าเป็นสินค้ามือสองก็ยิ่งต้องห่อ bubble ตัวโมเดลด้วย ก็มีดราม่าบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะเรียกว่า ผมไม่นับกับคนที่มักง่ายนะ คนที่ไม่รู้จริงๆเขาก็เนี่ยหยิบ อันเนี้ยสมมติว่ามันไม่มีกล่องแล้วก็หยิบตัวเนี้ยใส่ กล่องพัสดุแล้วก็ส่งเลย ปัญหาก็คือ เวลาเขาขนส่งพัสดุมัน ยากครับจะให้เขามาละเมียดละไมกับกล่องของเรา ฉะนั้นเราก็ต้อง save ตัวเองเหมือนกัน ทำการ seal bubble ตัวโมเดลเพื่อกัน อุบัติเหตุนั่นเอง ฉะนั้นก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เวลาเขา ส่งโมเดลอ่ะเขาจะคิดค่าส่งกันค่อนข้างที่จะแพงหน่อย เพราะว่าหนึ่ง bubble สองกล่อง สามเรื่องของ การซีลกันกระแทกอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ค่าขนส่งของฟิกเกอร์โมเดลค่อนข้างแพงไปด้วย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของ การที่คุณควรรู้ราคาตลาดของตัวนั้นๆ ทำไมต้องรู้ถามว่า หนึ่งถ้าเราจะเอามาขายอ่ะเราขายในฐานะผู้ resale เนาะ คุณจะขายในราคา retail ก็ได้แหละ หมายถึงว่าขายตามราคาที่ Official เขาขายอย่างเช่นกล่องนี้ราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท คุณก็ขาย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ปัญหาก็คือหนึ่งบางตัว คุณขาย สองร้อย บาท บางทียังขายไม่ออกเลย เพราะว่าราคาโมเดลก็จะถูกหรือจะแพงก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของ โมเดลตัวนั้นๆด้วย มันเลยทำให้บางตัวราคาต่ำมาก ต่ำแบบ ขายโละแล้วโละอีกก็ขายไม่ค่อยออกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ บางตัวราคามันสูงจริงๆ สูงแบบราคา retail สองพัน อย่างเงี้ย แต่ว่าราคาตลาดจริงๆมันขึ้นไป สองหมื่น แต่คุณก็ขาย สองพัน หมายความว่า คุณก็จะเสียกำไรตรงจุดๆนี้แบบยับเยินมากๆนะครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าคุณน่ะควรรู้ ราคาตลาดของ โมเดลตัวนั้นๆด้วยย่อมดีกว่านะครับ ขอเสริมอีกข้อหนึ่งแล้วกันเป็นข้อที่ห้านะ ก็คือเรื่องของ ความเข้าใจใน การ์ตูนเรื่องนั้นๆนะครับ คือเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องรู้ไปหมดทุกเรื่องนะครับแต่ควรรู้ว่า ไอ้ตัวเนี้ยชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรหรือตัวนี้ชื่ออะไรเพราะว่าเวลาเขาถามหา โมเดลเขาจะถามเป็นแบบว่า มีงานของโกคู ขี่เมฆไหม คุณต้องรู้แล้วว่าเขาหมายถึงตัวเนี้ยหรือว่าหมายถึงตัวอื่นเพราะว่าอย่างงานของ บันเปโซตัวเนี้ยมันก็จะมีอีกนะครับ จะไม่ได้มีแค่ตัวนี้ มันเลยต้องทำความเข้าใจระดับหนึ่ง นอกจากรู้จักตัวละครเข้าใจตัวละครแล้วก็ควรรู้ ชื่องานของกล่องนั้นๆด้วย คือเรื่องนี้จะไม่ได้ยากมากเนาะเพราะว่าเราอ่านจากข้างกล่องได้ว่ามันเป็นงานอะไรอย่างเช่น เนี่ยอย่างอันนี้เขาก็จะเขียนอยู่แล้วว่าเป็นงานของ Figuarts Zero อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ยากมากเนาะ หรือแบบว่าชื่อของตัวนี้เต็มๆของงานกล่องตัวนี้ชื่ออะไรก็จะเขียนอยู่เป็น Figuarts Zero คามาโดะเนซุโกะบรัดเดมอนอาร์ตอย่างนี้ ก็สามารถรู้ได้จากกล่องนะครับ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณห้าเรื่องที่ผมอยากให้รู้ถ้าคุณคิดอยากจะ เป็นคนที่อยากขายโมเดลหรือว่าอยากสะสม รู้ไว้ก็ดีเหมือนกัน ที่ผมเห็นบางคนที่เขาขายอ่ะแล้วเขาไม่ค่อยรู้ว่าคนในตลาดอ่ะต้องการ อะไรบ้างอย่างเงี้ย บางทีก็มีปัญหากันแล้วก็ทะเลาะกันเป็น topic ใหญ่ๆใน community ซึ่งหลายๆคนก็เกิดจากความไม่รู้จริงๆไม่ใช่ความแบบว่า มักง่ายนะครับแต่ถามว่าคนมักง่ายก็มีถ้าเป็นคนมักง่ายอันนี้ผมก็ เรียกว่าไม่สมควรทำนะกัน โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามมาดูกันว่าต่อไปเราจะมาพูดคุยหรือว่ามารีวิวอะไรกันให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ